เพราะเงินไม่อาจงอกเงยบนสมองที่ปฏิเสธความมั่งคั่ง หยุดความคิดเล็กๆของคุณที่จะแอบกีดขวางคุณจากความสมบูรณ์พูนสุขที่รออยู่ตรงหน้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครูเก๋สเตชัน podcast ใช่แล้วค่ะ คำโปรยที่กล่าวมาเมื่อสักครู่มาจากหนังสือรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก ผู้เขียนคือเคลลี่ชเว และผู้แปลวาสนาจันททัง เรามาโลดแล่นไปกับหนังสือเล่มนี้พร้อมกันเลยค่ะ จริงๆแล้วคนรวยที่แท้จริงไม่ใช่คนที่หาเงินได้มาก ไม่ใช่คนที่ขยัน ไม่ใช่แค่คนที่ดึงดันหัวชนฝา ไม่ใช่แค่คนที่มี connection กับคนรวย เขาจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือจิตสำนึกแบบคนรวย และสิ่งที่กล่าวมาแล้วนั่นเองค่ะ ที่เป็นสิ่งที่พลิกชะตาชีวิตของผู้เขียน ซึ่งเมื่อก่อนเขาเคยยากจน จมอยู่กับกองหนี้สินพันล้าน แล้วก็มืดแปดด้าน จนคิดที่จะปลิดชีวิตของตัวเอง จนในที่สุด เธอได้ถอดรหัสคนรวย 1,000 คน จนพบว่าความลับของคนรวยก็คือ คนรวยส่วนใหญ่มีความคิดที่มาจากจิตใต้สำนึกแบบเดียวกัน มันเป็นจิตใต้สำนึกที่จะผลักดันทุกชีวิตให้พ้นจากความแร้นแค้นและก็ความขาดแคลน คัมภีร์อันทรงพลังเล่มนี้จะปลุกจิตสำนึกแบบใหม่ให้กับคนที่ได้อ่าน พบกับความมั่งคั่งจากภายใน แล้วก็แผ่ขยายออกสู่ภายนอก แผ่ขยายไปจนถึงโลกรอบๆตัวคุณ พร้อมหรือยังคะที่จะสัมผัสมิติใหม่ ถ้าใครพร้อมจะไปซื้อหนังสือมาอ่านเองก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะฟังเนื้อหาฉบับย่อ ก็ตามครูเก๋มาเลยค่ะ ตอนที่ 1 เมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่งที่งอกงามออกมาจากก้นบึ้งของชีวิต คุณเดินโดยไม่ล้มไม่ได้ ตอนนั้นผู้เขียนได้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยในปารีส แล้วก็มีเพื่อนมากมายทั้งชาวเกาหลีแล้วก็ชาวฝรั่งเศส มีแต่คนมาถามว่า ปรับตัวให้เข้ากับสังคมของฝรั่งเศสได้อย่างไร ผู้เขียนตอบเคล็ดลับให้กับทุกคนที่เข้ามาถาม แต่ก็แทบจะไม่มีใครทำตามที่เธอตอบไปเลยนะคะ เคล็ดลับที่เธอได้บอกไปก็คือ เธอพยายามที่จะทำความเข้าใจกับวัฒนธรรมของฝรั่งเศส กล้าพูดออกไปเวลาที่เธอไปไหนในทุกๆที่ก็จะสนทนาออกไป ถึงจะพูดคล่องบ้างไม่พูดคล่องบ้าง แต่ก็ไม่ได้กลัวว่าจะไม่ถูกหลักไวยากรณ์หรือยังไง เธอบอกข้อมูลผิดๆถูกๆออกไปเท่าที่เธอจะสามารถทำได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมีก็คือเธอไม่กลัวความผิดพลาดค่ะ และเมื่อตอนที่มาอยู่ฝรั่งเศสใหม่ๆ ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เธอรู้สึกว่าทำไมเธอรู้สึกตัวเล็กตัวน้อย รู้สึกว่าเอ๊ะเดินทางผิดหรือเปล่าที่เลือกมาที่นี่ แล้วก็จุดหนึ่ง เมื่อเธอคิดว่าถ้าเธอคิดแต่ว่าเธอตัวเล็กตัวน้อย ความคิดนี้ไม่ได้ทำให้เธอที่จะเติบโตหรือเจริญขึ้นมาเลยค่ะ เธอก็เลยตัดสินใจว่า งั้นเธอไม่แคร์สายตาใครและ ใครจะดูหมิ่นหรือใครจะมองยังไง เธอก็จะไม่สนอีกต่อไป ผู้เขียนบอกว่าเธอไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือว่าไม่ได้มีความสามารถพิเศษเหนือกว่าคนอื่นเลย เหตุผลที่เธอต้องเผชิญความล้มเหลวอยู่บ่อยครั้งและก็หลายครั้ง แต่เธอก็ได้เปรียบเปรยกับตัวเองว่า เธอเปรียบตัวเองเหมือนกับว่าโดนผลักเข้าไปในเปลวเพลิง และสิ่งที่เธอจะต้องทำให้ดีที่สุดก็คือต้องพยายามแข็งแกร่ง แล้วก็ให้ตัวเองเป็นเหมือนกับเหล็กกล้า อีกทั้งเป้าหมายที่จะต้องทำให้ได้ ไม่มีวันมาถึงแน่ ถ้าเธอมัวแต่มาคร่ำครวญกับความล้มเหลวที่ล้มเหลวแล้วล้มเหลวอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เพราะฉะนั้นผู้เขียนก็เลยให้แง่คิดว่า คุณควรระวังไม่ให้ทัศนคติในการกลัวความล้มเหลวจนไม่กล้าเริ่มทำอะไร แล้วเหนือสิ่งอื่นใด คุณไม่อยากให้คุณลืมความจริงว่า ในวันหนึ่งคุณก็จะได้พบโอกาสแห่งความสำเร็จ ต่อเมื่อคุณสะสมความล้มเหลวมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หัวข้อต่อไปผู้เขียนให้ทิ้งนิสัยที่ไม่ดี3อย่างค่ะ ความจริงที่ว่าการกังวลว่าจะไม่ได้ทำอะไร มีประโยชน์กว่า การกังวลว่าจะต้องทำอะไร อีกครั้งนะคะ การกังวลว่าจะไม่ได้ทำอะไรจะมีประโยชน์กว่าการกังวลว่าจะต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นผู้เขียนก็เลยตัดสินใจเลิกทำสิ่งที่ให้ความเพลิดเพลินในชีวิตประจำวัน จนกว่าจะบรรลุความมั่นคงในระดับที่น่าพอใจ เพราะนิสัยที่ดีและไม่ดีก็ย่อมให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอยู่แล้ว นิสัยแย่ๆ3อย่างที่จะต้องเลิกทำให้ได้ แต่ถึงจะคิดมาดีแค่ไหนแล้วก็คงจะไม่เกิดประโยชน์ หากว่าไม่ลงมือทำ เรามาดูนิสัย3อย่างที่ผู้เขียนเลือกที่จะทิ้งก่อนนะคะ อันแรกค่ะ ทิ้งนิสัยการดื่มเหล้าที่ทำให้สติกระเจิดกระเจิง เหตุผลที่ผู้เขียนตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะไม่ดื่มอีก ไม่ใช่เพราะว่าดื่มแล้วเผลอทำอะไรผิดพลาด แต่เหตุผลก็คือว่าผู้เขียนเสียดายเวลาที่ถูกแย่งไป ซึ่งการดื่มในแต่ละครั้งใช้เวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมง และหากดื่มอาทิตย์ละ 3 วัน ก็ต้องเปลืองเวลาไปถึง 6 ชั่วโมง หลังจากตัดสินใจว่าจะเลิกดื่ม ผู้เขียนก็ไม่ดื่มมันอีกเลยแม้แต่หยดเดียว เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ผู้เขียนไม่ต้องผิดสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเองว่า หากยังไม่ประสบความสำเร็จก็จะยังไม่ดื่ม การตั้งกฎว่าจะไม่ดื่มไม่ใช่สิ่งที่พิเศษ แต่มันทำให้ผู้เขียนได้เวลากลับคืนมาเพื่อจะทำอะไรอีกตั้งมากมายค่ะ ใครตอนนี้ที่รู้สึกว่าตัวเองเสียเวลาไปกับการสังสรรค์หรือการนั่งดื่มกับเพื่อนๆเป็นเวลานาน ลองเอานิสัยที่ไม่ดีเหมือนข้อแรกที่ผู้เขียนเขาทิ้ง แล้วก็ลองเอาเวลานั้นมาหาประโยชน์ให้กับตัวเองบ้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็แค่แนะนำค่ะ <laughs> ต่อไปเรามาดูนิสัยที่2ค่ะที่ผู้เขียนเขาเลือกที่จะทิ้ง เขาบอกว่าเขาทิ้งการเล่นสนุกที่กัดกร่อนชีวิตทีละเล็กทีละน้อย เขาคิดว่าทำยังไงดีนะ เขาถึงจะใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพ ผู้คนที่ประสบความสำเร็จเขาทำอะไรกัน อ๋อ เขาใช้เวลาในการอ่านหนังสือ ใช้เวลาว่างของตัวเองอย่างพิถีพิถัน วิธีการเล่นสนุกในชีวิตของพวกเขาส่วนใหญ่ก็จะแตกต่างจากของผู้เขียนในเมื่อก่อนนะคะ การจัดการตัวเองก็คือพื้นฐานเพื่อให้ประสบความสำเร็จและพื้นฐานของการจัดการตัวเองก็คือ การใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง โดยการลดการใช้เวลาที่ไม่จำเป็นลง ยกตัวอย่างอย่างเช่นบางคนก็อาจจะเข้าแอปพลิเคชันบางอย่างไปไถฟีดดูนู่นนี่นั่น หรือบางคนอาจจะชอบดูซีรีส์มันก็ไม่แปลกหรือไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ถ้าเกิดว่ามันไม่กินเวลาของเรานานจนเกินไป แต่ถ้ามันสะสมทีละเล็กทีละน้อยแล้วมันกัดกร่อนชีวิต เราก็เลือกที่จะทิ้งนิสัยนี้เหมือนกับผู้เขียนก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ ผู้เขียนทิ้งนิสัยเกี่ยวกับปาร์ตี้ที่ปล้นเวลาชีวิต <laughs> ข้อนี้ผู้เขียนบอกว่า หัวใจสำคัญของการพบปะก็คือการรักษา connection ระหว่างบุคคล คือเราไปหาเพื่อนเราไปพบคนนั้นคนนี้ก็เหมือนกับว่าเหมือนเราสร้าง connection เราไปเพื่อเอาสังคมพูดง่ายๆ เพราะนั้นการที่คนมารวมตัวกันจึงเป็นวิธีที่เหมาะที่สุดในการสร้างพลังงานใหม่ๆ แล้วก็เปิดโอกาสที่ผู้เขียนเนี่ยจะกลับมาคิดว่าเราไปร่วมพบปะสังสรรค์กันกับเพื่อนเนี่ยปัจจัยอะไรที่ขัดขวางความสำเร็จ หรือเพราะเวลาปกติแล้วงานปาร์ตี้เวลาเราจะกินจะดื่ม แม้จะมันจะช่วยให้เราได้เข้าสังคมต่างๆ แต่เมื่อเราเผชิญกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ครั้งแล้วครั้งเล่า เขาก็คิดว่าการเข้าสังคมเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายมากมายในชีวิตขนาดนั้น หากเป็นงานปาร์ตี้ทั่วไปไม่ใช่ของเพื่อนสนิทหรือไม่ใช่ในครอบครัว เป็นงานปาร์ตี้อื่นๆ ผู้เขียนก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น แล้วก็ไม่อยากจะเสียเวลาอันมีค่าของตัวเองนะคะ ก็เลยเลือกที่จะทิ้งนิสัยปาร์ตี้ที่มันปล้นเวลาในชีวิตนี้ไปค่ะ เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้ผู้เขียนบอกว่าหากเราเลิกนิสัยที่ไม่ดี 3 อย่างนี้ได้แล้ว เราจะต้องสร้างนิสัยที่ดีขึ้นมาใหม่ 3 อย่างเช่นเดียวกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราควรจะใช้เวลาไปกับการเติบโต และสำหรับผู้เขียนก็คือความสุขที่ได้มา ซึ่งเวลาที่ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสพัฒนาหรือว่าก้าวหน้าไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะเมื่อครูเก๋พูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะลองคิดดูก็ได้นะคะ ว่าตอนนี้มีนิสัยอะไรที่คิดว่านิสัยไม่ดีของตัวเอง 3 อย่างที่อยากจะลองทิ้ง แล้วพอทิ้งนิสัยไม่ดี 3 อย่างนั้น จะมีนิสัยดีๆอะไร 3 อย่างที่เข้ามาทดแทน อาจจะคอมเมนต์ไว้บอกกันใต้คลิปก็ได้นะคะ ไปหัวข้อถัดไปเลยค่ะ ครู 1,000 คน หัวข้อนี้นะคะก็คือผู้เขียนบอกว่าตอนแรกผู้เขียนไม่เคยคิดว่าคำแนะนำของคนอื่นเนี่ยจะมีความสำคัญ จนกระทั่งผู้เขียนเองได้ประสบธุรกิจล้มเหลว ในตอนนั้นก่อนหน้าที่เคยคิดว่าตัวเองโง่ทำให้ธุรกิจล้มเหลว แล้วก็การที่จะฟังคำแนะนำจากใครมันไม่ได้สร้างประโยชน์อะไรเลย ก็ในที่สุดผู้เขียนคิดว่าแค่ตัวเองพยายามอย่างเต็มที่ที่จะประสบความสำเร็จก็คงทำได้แล้ว แต่ว่าในที่สุดผู้เขียนก็พบว่าคำแนะนำเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด การก้าวสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จเป็นเรื่องง่าย แต่ปัญหาก็คือความต่อเนื่องและการแก้ไขปัญหา หากเราควบคุมความปรารถนาที่จะยอมแพ้ ซึ่งมันเข้ามาเป็นระยะระยะ แล้วความคิดต่างๆที่ทำให้เกิดในช่วงเวลาสำคัญนั้นไม่ได้ เราก็จะไปไม่ถึงจุดหมาย ดังนั้นผู้เขียนเลยคิดว่าการหา mentor ในชีวิต แล้วก็ขอคำแนะนำจากพวกเขา รวมถึงการทำความเข้าใจเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขา จึงเป็นเส้นทางลัดที่จะไปสู่จุดหมาย เรามีวิธีการเรียนรู้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอหน้ากับพวกเขาโดยตรงก็ได้ โดยผู้เขียนใช้วิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ อันแรก จงหาครูจากหนังสือ จงอ่านหนังสือของคนที่ประสบความสำเร็จในสภาพแวดล้อมที่ใกล้เคียงกับคุณ ไม่ใช่แค่อ่านให้จบ แต่จะต้องศึกษาเสียงสะท้อน แล้วก็ลองลงมือปฏิบัติจริงด้วย แต่คุณก็จะต้องไม่ลืมว่า อย่าเพิ่งด่วนตัดสินชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ให้คิดจากแง่มุมของพวกเขา แล้วค่อยนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของคุณเอง ข้อที่2ค่ะ จงติดตามผลงานของครู ก็คือให้รวบรวมเนื้อหาที่เกี่ยวกับบทความบทสัมภาษณ์ หรือเรื่องราวต่างๆของกูรูที่เรากำลังติดตามและกำลังจะเอาเขามาเป็นแบบอย่างนะคะ โดยอาจจะเข้าไปฟังบรรยายซ้ำๆหรือติดตาม บุคคลคนนั้นนะคะ แล้วก็ข้อที่3 จงฝึกคิดอย่างครู เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจควรจินตนาการว่า mentor ของเราเลือกและก็ตัดสินใจยังไงในสถานการณ์นั้นๆ หากเราได้ศึกษาวิธีการทำงานของพวกเขามากพอสมควร ก็จะสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญของการบรรลุเป้าหมายก็คือการทำต่อเนื่องแล้วก็การแก้ปัญหา เราจะไปถึงเส้นชัยไม่ได้ หากเรายอมแพ้แล้วก็หนีปัญหาซะก่อน เพราะฉะนั้นเส้นทางอาจจะดูเหมือนยากเปล่าเปลี่ยว แล้วก็รู้สึกเหมือนจะทำไม่ได้ คนที่เขาประสบความสำเร็จจึงต้องมีครูที่จะคอยเป็นคนให้คำแนะนำ ก็เหมือนกับว่าผู้เขียนได้บอกได้แนะนำว่าการที่ผู้เขียนน่ะประสบความสำเร็จมาได้ถึงตอนนี้ เพราะว่าผู้เขียนเองก็ได้รับคำแนะนำจากคนที่มีความรู้ความสามารถ หรือคนที่ผู้เขียนเรียกว่า mentor นั่นเองค่ะ และหลังจากตรงนี้ไปนะคะ ผู้เขียนก็จะเริ่มพูดถึงวิธีการปฏิบัตินะคะ หรือว่าลงมือทำตามเป้าหมาย แต่ว่าครูเก๋ว่าเดี๋ยวจะเอาไว้ต่อใน EP ต่อไปดีกว่าค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการพัฒนาตนเอง หรือว่ากำลังติดตามหนังสือรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึก ก็สามารถติดต่อกันติดตามกันได้นะคะใน EP 2 ขอบคุณทุกคนที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตาม แล้วก็ใครมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ